เอานะแป๊บนึงนะ
ความคืบหน้าคดีวัดพระบาทน้ำพุยังไงบ้าง
ครับก็เป็นการประชุมรอบแรกนะครับในเรื่องของ สรุปการทำงานนะครับก็ ในภาพรวมก็ มีความชัดเจนหลายเรื่องนะครับในเรื่องของ ทรัพย์สินต่างๆของวัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ดำเนินคดี ใน ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับเส้นเงินของวัดนะครับก็ น่าจะมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มีความเป็นไปได้สูงแค่ไหนครับที่จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาล็อตที่2
ผู้ต้องหาล็อตที่2เนี่ยนะครับที่มาเกี่ยวข้องนะครับก็เป็นเรื่องที่เรากำลังเรียกสอบนะครับ ในส่วนของพระ ทิดอลงกตเนี่ยนะครับก็ มีความคืบหน้าเยอะนะครับในเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของเงินวัด ตรงนี้น่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม อีกหลายกรรมนะครับอีกหลายกรรมนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เรากำลังเรียกสอบนะครับโดยเฉพาะมูลนิธิต่างๆหรือ ผู้ที่ยืมเงินวัดไปโดยที่ ไม่มีเหตุนะครับแล้วก็มีการคืนเงินอะไรกันพวกนี้นะครับที่ยัง ชี้แจงไม่ได้อย่างนี้นะครับ
เป็นคนกลุ่มไหนบ้างครับที่ว่ามีการไปยืมเงินวัดโดยที่ไม่มีสาเหตุครับ
ก็ เป็นคนที่เราพูดถึงกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พระหรือ เจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องครับ
มีกลุ่มแก๊งดาราหรือนักแสดงอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ดาราตรงนี้ยังไม่มีนะประเด็นนี้ยังไม่ได้คุยกันนะครับประเด็นนี้ไม่คุยแต่มีเรื่อง ทรัพย์สินของวัดนะครับที่ยืมไปแล้วก็ เอากลับมาคืนมั่งแล้วบางส่วนยังชี้แจงไม่ได้นะครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไปที่หนึ่งที่บอกว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับคือแจ้งใครแล้วก็ข้อหาอะไรบ้างนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยที่มันเห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของการเอาเงินวัดไปซื้อทรัพย์สินต่างๆนะครับ ต่างกรรมต่างวาระ นะครับ อย่างเช่นการเอาไปซื้อที่ดินนะครับแล้วก็ โอนไป เดือนละล้านเดือนละล้านเดือนละล้านเงี้ยนะครับก็ ทั้งหมดถ้าโอนไป20 ครั้งก็20 กรัม นะครับก็ประมาณนั้น
คือหมายถึงว่าโอนไปกี่ครั้งก็เป็นตามตาม
เป็นกรรมไปนะครับเพราะมันเป็นเงินเส้นเงินที่มันมาจากวัดนะครับ
ส่วนวัดอีกวัดหนึ่งค่ะวันนี้ได้มีการประชุมด้วยไหมคะวัน
วัดไหนล่ะ
วัดนาป่า นาป่า
นาป่าพงคนละประเด็นกันที่นี่อันนี้มัน พระบาทน้ำพุ นะครับ
แต่ว่าที่ประชุมเมื่อกี้ยังไม่ได้มีใช่ไหมคะ
นาป่าพงอีกเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำอยู่นะครับ
โอเคค่ะ
ในกรณีของวัดโสธรครับ เจ้าหน้าที่สำนักพุทธมาชี้แจงด้วย
วันนี้สำนักพุทธมาคุยมาประสาน เรื่องของการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบตามที่รัฐมนตรีสุชาติ ได้เซ็นนะครับ ก็ปรากฏว่า ข้อเท็จจริงที่ในที่ประชุมนะครับ ก็มาพูดคุยกัน แต่เป็นคนละเรื่องกับที่บก.ปปป.ทำนะครับเป็นคนละเรื่องกัน ของเราเนี่ย ก็ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของสีกากอฟ
ในส่วนของคณะทำงานของท่านสุชาตินี่ดูในเรื่องของเส้นทางการเงินหรอคะ
ท่านสุชาติเนี่ยเป็นเรื่องของ ผู้หญิงแล้วก็เงินในวัดนะครับซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ในส่วนของเราเนี่ยก็ มีเรื่องที่เรามีพยานหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของ สีกากอฟซึ่งเรากำลังดำเนินการที่จะไปสอบปากคำแล้วก็ รวบรวมพยานหลักฐานครับ
อย่างสำนักพุทธจังหวัดวันนี้ที่เขาเข้ามาพบเนี่ยเขานำเอกสารข้อมูลอะไรมาให้บ้างครับ
เราพูดคุยกันนอกรอบเฉยๆว่ามันเรื่องอะไร นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบอก หลักฐานหรือเอกสารที่เรามีได้ ทางฝั่ง สำนักพุทธนะครับก็ ชี้แจงเพียงแต่ว่าเขามีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องตรวจสอบ งั้นเราก็ให้เขาตรวจสอบไปในส่วนนั้น ในส่วนของเราก็จะตรวจสอบในส่วนที่เรามีนะครับส่วนของเราเนี่ย นะครับก็ เดี๋ยวเราจะคงจะต้องคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบทุจริตทั้งปปช. ปปท.ปปป.ปปง.แล้วก็สตง.ว่า วัดเนี้ยเคยมีหนังสือร้องเรียน เราควรที่จะเข้าลงไปตรวจสอบเพื่อความ โปร่งใสของวัดไหมนะครับเรากำลังคุยกันนะครับใน เมื่อมีการร้องเรียนตรงนี้แล้วด้วยเราคิดว่า ถ้าเรา ตรวจสอบวัดนี้เพราะมันมีเงินจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้น ถ้าตรวจสอบให้มันชัดเจนโปร่งใสไปก็น่าจะทำนะครับก็เดี๋ยวขอ ฟังที่ประชุม คณะทำงานที่บูรณาการร่วมมือกันก่อนว่าจะเดินไปแนวทางไหนยังไงนะครับ
ถือว่าเป็นการประสานงานร่วมกันเลยไหมคะ
ผมว่าจะทำในส่วนของ ของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบ ผมอยากจะ ให้มองว่าวัดโสธรเนี่ยจำนวนเงินเนี่ย มีเกือบหลายพันล้านนะครับ 8,000 ล้านได้มั้งถ้าผมฟังไม่ผิดนะ การดำเนินการของคณะกรรมการวัดไวยาวัจกรหรืออะไรต่างๆเราอยากให้เงินก้อนนี้มันเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ทำงานเชิงรุกในการเข้าไปตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสเนี่ย มันน่าจะมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะ นั่งพูดคุยกัน นะครับตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสไม่ได้ไปจับผิดนะครับ